วันที่4ตุลาคมนี้ไต้หวันไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศรายใหม่แต่ติดเชื้อจากต่างประเทศ5รายและเสียชีวิตเพิ่ม1ราย จากการที่อัตราการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งของเต้หวันครอบคลุม57.4%แล้วซูมย์ฉาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่าตั้งแต่วันที่5ตุลาคมนี้เป็นต้นไปผู้ที่ทํางานกลางแจ้งกลางท้องนาบ่อปลาหรือบนภูเขารวมถึงประชาชนที่ไปท่องเที่ยวบนภูเขาหรือชายทะเลไม่จําเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแต่หากมีผู้คนแออัดขึ้นยังต้องนําเอาหน้ากากอนามัยออกมาสวมใส่

ตอย่างไรก็ดียังมีประชาชนกังวลว่าอาจทำให้ควบคุมลำบากซูมัชาการควบคุมโรคย้ำว่าหากมีคนแออัดยังต้องให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและต้องพกหน้ากากติดตัวตลอดเวลาไม่ใช่ยกเลิกไปเลย ยาต้านโควิดที่ไต้หวันผลิตเองมีชื่อว่า r e s p i e r a t e สกัดจากสมุนไพรจีนปีที่แล้วทำการทดลองเชิงคลินิกพบว่ารักษาผู้ป่วยโควิด21รายจนหายเป็นปกติเดือนพฤษภาคมปีนี้ผ่านการอนุมัติใช้งานกรณีฉุกเฉินหรือ EUA จากกระทรวงสาธารณสุขผลการวิจัยล่าสุดยังพบว่ายาตัวนี้นอกจากต้านไวรัสสายพันธุ์เดิมยังต้านไวรัสสายพันธุ์เบตา้าและเดลต้าได,ด้อีกด้วย 银花连翘、啊、板蓝根之类它清热解毒的效果都非常的好刚刚进入咽喉的病,病毒都有一个非常很好的保护效果我们也用了就是做一些厨房的改良也给了这个清官二号 那目前看起来清冠二号呢对于呢这个所谓的重症的死亡率死亡的比例呢可以下降一半ทีมวิจัยเปิดเผยว่าปัจจุบันมีโรงงานผลิตยาที่ได้มาตรฐาน GMP 8แห่งได้รับมอบำนาจให้ผลิตยารุ่นแรกแล้วในอนาคตตั้งเป้าว่าจะได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการสำหรับยารุ่นที่2ส,สถาบันวิจัยยาจีนแห่งชาติจะมีการประกาศผลการทดลองเชิงคลินิกให้สาธารณชนได้ทราบในวันที่2 2ตุลาคมนี้ การรถไฟไต้หวันหรือ TRA A จัดซื้อรถไฟรุ่นใหม่ส่งถึงท่าเรือหัวเลียนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้กำลังทดลองวิ่งเพื่อเตรียมเปิดให้บริการเส้นทางระหว่างเมืองทางภาคตวันออกโดยจะมีตู้รถไฟชั้นธุรกิจด้วยราคาตั๋วขึ้นอยู่กับเส้นทางและระยะทางอาทิไทเปอีลานราคา480เหรียญแพงกว่ารถไฟด่วนซื้อเฉียงกว่าสเท่าตัว เดิมมีแผนจะขึ้นราคาตัวของตู้รถไฟสําหรับครอบครัวเพราะใช้พื้นที่มากกว่าตู้รถไฟอื่นแต่ได้รับเสียงคัดค้านจากผู้ปกครองหลังผ่านการประเมินจึงตัดสินใจคงราคาเดิมในหวังกัวชายและนมรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยว่าราคาตั๋วรถไฟไม่ได้ปรับขึ้นมา25ปีแล้วราคาตั๋วไม่ได้สะท้อนถึงตน้นทุนที่แท้จริงแต่เนื่องจากการรถไฟไต้หวันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งหลายฝ่ายมองว่าควรแก้ไขเรื่องความปลอดภัยก่อนปรับขึ้นราคาตัว กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันพยากรณ์ว่าวันนี้และพรุ่งนี้อิทธิพลจากลมตวนออกส่งผลให้ปริมาณไอ้น้ําเพิ่มสูงขึ้นเมืองจีหลงและชายฝั่งทางภาคเหนือฝั่งตวนออกและแหลมเฮืองชุนมีโอกาสจะมีฝนตกฝั่งตวนตกเนื่องจากมีเทือกเขาตอนกลางเก,กาะกล้นไว้ทําให้ไม่ได้รับผลกระทบอากาศดีท้องฟ้าโปร่งและอุณหภูมิสูงแต่ต้องระวังช่วงบ่ายอาจมีฝนฟ้าขนอง สำหรับอากาศในช่วงวันหยุดฉลองวันชาติ9-11ตุลาคมนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเผยว่าเนื่องจากอุณหภูมิน้ำในทะเลเหมาะแก่การพัฒนาของหย่อมความกดอากาศในทะเลจีนใต้และทะเลทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์และยังอาจทวีกำลังขึ้นกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นคาดว่าหย่อมความกดอากาศจะหอบไอน้าในปริมาณมากมาให้ภาคตะวันออกและเมืองจีหลงรวมถึงชายฝั่งทางภาคเหนือฝั่งตะวันออกและแหลมเหิงชุนอาจมีฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างมากขึ้นส่วนฝั่งตะวันตกยังต้องรอ ดูว่ายอมความกดอากาศเข้าใกล้เต้หวันมากน้อยเพียงใด